สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์ของหุ้นตัวหนึ่งที่หลายคนสนใจกันมาก นั่นก็คือ AOT หรือว่าบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าข้อมูลล่าสุดเนี่ยเขากำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของประตูสู่ประเทศไทยบานนี้กันแน่ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเราพูดถึงการท่องเที่ยวไทยที่กำลังฟื้นตัวเนี่ย เราจะไปวัดชีพจรจริง ๆ ของมันได้จากไหนกันนะ อืม บางทีคำตอบมันอาจจะซ่อนอยู่ในการทำงานของบริษัทแห่งเดียวนี่แหละครับ ซึ่งมันเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากๆ ของเศรษฐกิจภาพรวมเลย ก่อนอื่นเลยเพื่อให้เข้าใจภาคทั้งหมดเนี่ย เราต้องเริ่มจากเรื่องพื้นฐานที่สุดกันก่อนเลยครับว่า AOT เขาคือใคร แล้วทำไมถึงถูกมองว่าเป็นเหมือนเครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนการเดินทางของทางประเทศ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆเลยนะครับ AOT ก็คือผู้บริหารจัดการสนามบินหลักๆ ของบ้านเราทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสุวรรณภูมิ ดอนเมือง หรือสนามบินใหญ่ๆ ตามหัวเมืองท่องเที่ยวทั่วประเทศ พูดได้เลยว่าเขาเป็นผู้เล่นรายสำคัญที่กุมประตูเข้าออกของประเทศเอาไว้เกือบทั้งหมด ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้สถานะทางธุรกิจของเขาแข็งแกร่งมาก หรืออาจจะเรียกได้ว่ากึ่งกึ่งผูกขาดเลยด้วยซ้ำไปครับ ทีนี้คำถามคือแล้ว AOT เขาทำเงินจากอะไร หลักๆ เลยนะครับ รายได้ของเขาจะมาจาก สอง ส่วนใหญ่ ๆ ส่วนแรกคือรายได้ที่เกี่ยวกับการบินโดยตรงเลยครับ พวกค่าธรรมเนียมเวลาเครื่องบินจะขึ้นจะลง ค่าจอดต่างๆ แต่อีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ รายได้ที่ไม่ใช่การบินครับ อันนี้แหละครับคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นบนพื้นดินในสนามบิน ตั้งแต่ค่าเช่าที่ของร้านกาแฟ ร้านอาหาร ไปจนถึงร้านค้าดิวตี้ฟรีเลย เอาละครับ และนี่ก็คือประเด็นสำคัญของการพูดคุยในวันนี้เลย เราจะมาดูกันว่าทำไมณเวลานี้ AOT ถึงกลับมาเป็นที่น่าสนใจในหมู่นักลงทุนอีกครั้ง ปัจจัยที่ทำให้ AOT ดูน่าสนใจขึ้นมาเนี่ย มันมาจากส่วนผสมของหลาย ๆ เรื่องเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือ ภาพใหญ่ของการท่องเที่ยวที่กลับมาคึกคักแล้ว สอง ก็คือตัวธุรกิจของ AOT เองที่แข็งแกร่งมากอย่างที่บอกไป ว่าเป็นเหมือนผู้เล่นรายใหญ่ในสนาม แล้วก็ยังมีความน่าเชื่อถือในฐานะหุ้นปันผลด้วย และสุดท้ายก็คือมุมมองของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ที่ค่อนข้างจะเห็นตรงกันว่า มันยังมีโอกาสเติบโตต่อไปได้อีกครับ พอพูดถึงเงินปันผลปุ๊บตัวเลขล่าสุดที่เขาประเมินกันก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวเลขที่ดูสูงหวือหวาอะไรมากนัก แต่ในมุมของนักลงทุนหลายๆ คนก็ถือเป็นผลตอบแทนที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ และไว้ใจได้เลยทีเดียว เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดของการวิเคราะห์นี้กันแล้ว นั่นก็คือการมองไปข้างหน้าครับ ว่ามันมีฉากทัศน์ หรือว่าสถานการณ์อะไรบ้างที่อาจจะเกิดขึ้นกับราคาหุ้นของ AOT ได้ แต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขกันเนี่ยอยากให้เห็นภาพรวมก่อนว่าอนาคตของ AOT เนี่ยมันจะมีแรงผลักดันกับแรงต้านอยู่ สอง ฝั่งครับ ฝั่งหนึ่งคือแรงส่งจากปัจจัยบวก อย่างการท่องเที่ยวที่บูมสุดๆ หรือการขยายสนามบิน แต่อีกฝั่งหนึ่งก็มีแรงต้านจากปัจจัยลบเหมือนกันนะครับ เช่น เศรษฐกิจโลกที่ไม่ค่อยดี หรือต้นทุนที่สูงขึ้น และนี่คือตัวเลขที่ว่าครับ ในบทวิเคราะห์เขาลองตั้งสมมุติฐาน ว่าถ้าเราซื้อหุ้นที่ราคา สามสิบแปด บาท ในอีกหนึ่งปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง มาดูกันทีละกรณีนะครับ กรณีที่เป็นกลางๆ หรือ base case เนี่ย ผลตอบแทนอาจจะอยู่ที่ประมาณบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าทุกอย่างดีหมดเลย เป็น bull case ผลตอบแทนอาจพุ่งไปถึงบวก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แต่แน่นอนครับเหรียญมี สอง ด้านเสมอ ถ้าสถานการณ์มันแย่สุดๆ หรือเป็น bear case ก็มีโอกาสติดลบได้ถึงเกือบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน พอเอามาทำเป็นภาพแบบนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าช่องว่างระหว่างกรณีที่ดีที่สุด กับกรณีที่แย่ที่สุดเนี่ยมันต่างกันเยอะมากจริงๆนะครับ ภาพนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงโอกาสที่มหาศาล แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงที่สูงมากเช่นกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนต้องเอาไปชั่งน้ำหนักกันให้ดีๆเลยครับ แน่นอนครับว่าการลงทุนไม่มีอะไรสวยหรูเสมอไป หลังจากที่เราเห็นโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องมาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้าง นั่นก็คือความเสี่ยงที่สำคัญสำคัญที่ในบทวิเคราะห์เขาชี้ให้เห็นเอาไว้ ความเสี่ยงหลักๆ ก็มาจากทั้งปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้เลยนะครับ อย่างเช่น สถานการณ์เศรษฐกิจโลก หรือราคาน้ำมัน แล้วก็มีปัจจัยภายในประเทศด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายของภาครัฐที่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ไปจนถึงเรื่องต้นทุนการดำเนินงานต่างๆ ที่นับวันก็จะยิ่งสูงขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนส่งผลโดยตรงต่อกำไรของ AOT ได้ทั้งนั้นเลยครับ พอเราเอาทั้งโอกาสและความเสี่ยงมาวางเทียบกันแล้วคำถามสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือ แล้วหุ้น AOT เนี่ยมันน่าจะเหมาะกับนักลงทุนสไตล์ไหนกันแน่ จากบทวิเคราะห์ทั้งหมดนะครับเขาสรุปออกมาได้ว่า AOT น่าจะเหมาะกับนักลงทุนที่มองเกมยาวหน่อย เป็นการลงทุนระยะกลางถึงยาว เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นมากๆว่าการท่องเที่ยวไทยจะยังคงเติบโตต่อไปได้เรื่อยๆ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องเป็นคนที่ยอมรับความผันผวนของราคาที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างทางได้ด้วยครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยนะครับว่า ถ้ามองไปในอนาคต อะไรกันแน่ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของ AOT ระหว่างแรงลมที่ส่งมาจากการฟื้นตัวของการท่องเที่ยว กับพายุของความไม่แน่นอนจากเศรษฐกิจโลก นี่แหละครับคือโจทย์ใหญ่ที่นักลงทุนทุกคนต้องกลับไปหาคำตอบด้วยตัวเองครับ